ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคม สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ ข้อมูลพื้นฐาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคม ตั้งอยู่ที่บ้านหนองทับม้าหมู่ที่สาม ตำบลเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ อำเภอเสนางคนิคมมีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครอง หก ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน และมีประชากรประมาณ สี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบห้า คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคม มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบห้า คน ประกอบด้วย นางวรรณพร ณัฐสน ผู้อำนวยการสถานศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคม ข้าราชการครูสองคน ครูศูนย์การเรียนรู้ตำแหน่งพนักงานราชการเจ็ดคน ครูศูนย์การเรียนชุมชนสามคน เจ้าหน้าที่งานธุรการหนึ่งคน และคนสวนหนึ่งคน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหกแห่งดังนี้ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองไฮ สอง ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโพนทอง สาม ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเสนางคนิคม สี่ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลนาเวียง ห้า ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลไร่ศรีสุข และหก ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลหนองสามสี จำนวนนักศึกษาการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับประถมศึกษา หกสิบแปด คน ระดับม.ต้น สามร้อยหกสิบเก้า คน ระดับม.ปลาย สามร้อยสิบหก คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบ คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคมได้ดำเนินการจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคมและสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้วิสัยทัศน์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคม เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ตลอดชีวิตของทุกคน ส่งเสริมพัฒนาทักษะยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมและคุณธรรม สถิติการเข้าสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต ครั้งที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า สถิติการเข้าสอบปลายภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า สถิติการเข้าสอบกลางภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แบบกระดาษคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสามสี่ แบบออนไลน์คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกสี่ และดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น โครงการพัฒนาคุณภาพส่งเสริมการเรียนรู้ทางเลือกผ่านห้องเรียนด้านอีสปอร์ต โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสกร Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ โครงการส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุข โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านโครงงานกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนสร้างจิตอาสาสกรพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ อาทิเช่น การทำข้าวกล้องงอกชนิดผงชงดื่ม กิจกรรมพัฒนาทักษะอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง อาทิเช่น การทำสลัดโรล การทำขนมถั่วแปบ การทำไข่เค็มสมุนไพร การทำแจ่วบองสมุนไพร การทำมะม่วงหนึบ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ การทำข้าวเกรียบฟักทอง เป็นต้น กิจกรรมรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการติดตั้งรางน้ำฝน หลักสูตรช่างปูนพื้นฐาน หลักสูตรช่างทาสี กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย พัฒนารูปแบบการดำเนินงานส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ที่มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอ่าน ห้องสมุดประชาชนอำเภอเสนางคนิคมได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ประชาชนตามโครงการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการอบรมผู้ดูแลผู้สูงอายุ หลักสูตร เจ็ดสิบ ชั่วโมง ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้นสอง สาธารณสุขอำเภอเสนางคนิคม โดยมีนางสาวทิติพรบุตรทิจักรผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเสนางคนิคมขอจบการนำเสนอ ขอขอบพระคุณที่รับชม